ประวัติจู้หยอง เทพเจ้าแห่งไฟ เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน จู้หยองทรงเป็นเทพเจ้าแห่งไฟ องค์ผู้สถิตอยู่ณเทือกเขาคุนลุนแดนตะวันตก ผู้ทรงสั่งสอนมนุษย์ให้รู้จักการใช้ไฟ บางตำนานเรียกขานว่าจู้เหอหรือจู้ซ่ง ตามตำนานกล่าวว่า จู้หยองเป็นบุตรของหัวหน้าเผ่าจู้หยอง ซึ่งรับราชการอยู่กับพระเจ้าหวงตี้ ผู้ทรงมีชีวิตอยู่ประมาณก่อนคริสตศักราช สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด สมัยเมื่อยังเยาว์วัยเรียกเขาว่าหลี ผู้มีใบหน้าสีแดง ร่างกายแข็งแรง สูงและสง่างาม แต่อารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่าย จากนั้น พระเจ้าซุยเหยิน หนึ่งในสมัยซานหวงอู่ตี้ ได้ทรงพบวิธีใช้ไฟแล้ว โดยการนำเอาไม้มาสีกันให้ร้อน แล้วเกิดควันและไฟในที่สุด แต่ไม่ทรงทราบวิธีที่จะรักษาไฟให้อยู่ได้นาน ได้เอาไฟไปทำอะไรได้บ้าง แต่หลีมีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับเรื่องไฟ เขารู้จักการจัดการเกี่ยวกับไฟได้ดี เมื่อเขาจุดไฟด้วยไม้แล้ว เขาสามารถที่จะเก็บไฟเอาไว้ใช้ได้นาน ยังมีความคิดด้วยการเอาไฟไปย่างเนื้อ หุงต้มพืช เมล็ดพืช เผาหัวพืชกิน เอาไฟมาทำให้เกิดแสงขึ้น ใช้ในเวลาค่ำคืน หรือรู้จักเอาตุ้นไฟไล่สัตว์ร้ายที่มารบกวน รวมทั้งเอาไฟไล่พวกแมลง พระเจ้าหวงตี้จึงทรงตั้งเขาให้เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องไฟ ยังเป็นหัวหน้ารับผิดชอบเรื่องที่ดินและประชากร รับผิดชอบพื้นที่ทะเลใต้ของอาณาจักร ดังนั้นคนรุ่นหลังจึงตั้งนามต่างๆว่าหลี่หรือจู้เหยิน เป็นบิดาแห่งไฟ เทพเจ้าแห่งทะเลใต้ เทพเจ้าแห่งฤดูร้อน เพชฌฆาตแห่งสวรรค์เป็นต้น นอกจากนี้เขายังประดิษฐ์เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งรูปแบบพิณน้ำเต้า เรียกว่าฉิน โดยเลียนเสียงนกหลายระดับเสียง เมื่อเขาเล่นดนตรีนี้แล้ว ทำให้พวกนกออกมาเริงร่าในสนามหญ้า ฉินของเขาเรียกว่าหวงไหล ซึ่งหมายถึงหงส์ตัวเมียออกมาเริงร่า ล้วนไหลหมายถึงนกวายุพักออกมาเริงล่า ส่วนเฟิ่งไหลหมายถึงหงส์ตัวผู้ออกมาเริงล่า ลีได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งไฟ ทรงเสือเป็นพาหนะ ทรงช่วยเหลือดินแดนสวรรค์และชาวโลกมนุษย์ ทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่อิจฉาแก่เทพเจ้าบางองค์ จากตำนานว่าครั้งหนึ่งจู้หยองได้เกิดการสู้รบกับ กุงกุ้ง ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ ผู้ปรารถนาที่จะเป็นผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ ฝ่ายจู้หยองยกกองทัพมายัน เกิดการสู้รบกันนาน ในที่สุดกุงกุ้งแพ้ โดยความละอายใจจึงเอาศีรษะชนภูเขาปู้โจซานจนพังทลายลง ตำนานเล่าว่าภูเขาแห่งนี้เป็นเสาแกนค้ำฟ้า ทำให้เสาค้ำฟ้าเอียง ทำให้สวรรค์เอียงไปทางทิศเหนือ ทำให้พื้นโลกโด่งขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และรวมทั้งทำให้โลกเอียงไปด้วย ทำให้เกิดน้ำหลากน้ำท่วมพื้นดิน ทำความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านทั่วไป ร้อนถึงพระนางนีวาต้องเสด็จไปตัดขาทั้งสี่ของเทพเต่าโอ ที่ทะเลจีนใต้เอามาพยุงเสาค้ำฟ้า บางตำนานว่าอยู่ที่ทะเลปัวไห่ แต่ทำไม่เรียบร้อย จึงทำให้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และน้ำท่วมไหลหลากลงทะเลตะวันออกเฉียงใต้ ที่เทือกเขาเหิงซานมณฑลหูหนาน มียอดเขาจู้หยองสูงเสียดฟ้า เหนือยอดเขาแห่งนี้ได้มีการสร้างศาลเจ้าจู้หยองขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ สมัยราชวงศ์ชิง ตรงซุ้มประตูหินมีอักษรสลักว่า จู้หยองเฟิ่ง